อ่าเราจะอัดวิดีโอกันไปด้วยนะคะ สี่ทับสิบสอง นะคะ คุณครูได้แบ่งกลุ่มจัดกลุ่มกันเรียบร้อยหลังจากที่คุณครูเนี่ยมอบหมายภารกิจให้พวกเราเนี่ยไปศึกษาใช่ไหมลูกศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะในในคลิปวิดีโอลิงก์ที่ครูส่งให้แล้วก็ข้อมูลที่ครูแปะไว้ให้เนาะหลังจากที่เราศึกษาแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันเราลองมาพูดคุยกันสักนิดลูกว่าเราพอจะเป็นยังไงมีแนวทางพอจะมองเห็นภาพหรือเปล่านะคะตอนนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะเหมือนที่เราเคยคุยกันเนาะว่ารายงานตัวเองในลูกชื่อชั้นอ๋อชั้นไม่ต้องชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ในห้องแชทนะคะ ชื่อนามสกุล แล้วก็เลขที่ในห้องแชทได้เลยเพื่อนคนไหนที่เข้าไม่ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนรายงานตัวผ่าน ผ่านเฟซสี่ทับสิบสอง by ครูมดนะเฟซนั้นนะคะ ตอนนี้สมาชิกเราโอ้เกินครึ่งแล้ว <laughs> ครึ่งพอดีสิบสองตอนนี้สิบสองรวมครูด้วยเป็นสิบเอ็ดคน โอเคมีใครที่เข้ามาบ้างแล้วรายงานตัวด้วยนะคะณัฐสุดาเห็นแล้วนะคะพลอยสุเลน เห็นแล้วนะคะสุภาพร อ๋อณัฐสุดาซ้ำไหมอ่ะซ้ำ <laughs> ส่งสองทีไม่เป็นไร มณีพัฒน์นะคะศศินาตอนนี้ครูเห็นแล้วนะคะ โอเคเยาวลักษณ์ค่ะ โอเคเห็นเยาวลักษณ์พิชยาภา กมลวัน รายงานตัวมาได้เรื่อยๆนะลูกเนาะ ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนอาจจะพยายามเข้าอยู่ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ในแชทเนี่ยในแชทเนี่ยนะคะคุณมดกำลังดูโทรศัพท์ไปด้วยในแชทเพื่อนก็ดูค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาบ้างแล้วเนาะส่งแชทส่วนตัวบอกเพื่อนหน่อยนะนะคะส่งลิงก์ copy ลิงก์ได้นะคะกลุ่มหนึ่งเอารายงานตัวไหนแล้วกลุ่มหนึ่งเราแบ่งกลุ่มกันเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มเนาะลูกกลุ่มหนึ่งมาหรือยังไหนเปิดกล้องไหนละกลุ่มหนึ่ง
มาแล้วค่ะ
เปิดกล้องดูหน้าตาหน่อยลูก <laughs> กลุ่มหนึ่งมากี่คนสมาชิกกลุ่มหนึ่งทั้งหมดเลยค่ะเปิดกล้องดูหน้าหน่อยเร็ว อยากเห็นหน้าตาสมาชิกอ่ะหลุดไปแล้วหนึ่งคืออะไรเอ่ย หลุดหายไปแล้วหนึ่ง สมาชิกกลุ่มหนึ่งบอกว่ามาแล้วนะคะแต่ยังไม่พร้อมเปิดไม่เป็นไรสมาชิกกลุ่มสองลูกกลุ่มสองมาหรือยัง กลุ่มสองยังเงียบอยู่
มาแล้วค่ะ
<laughs> โอเคกลุ่มสองมาแล้วนะคะกมลวันใช่ไหมคะเมื่อสักครู่
ค่ะ
โอเคค่ะกลุ่มสองเตรียมตัวเนาะกลุ่มสองครูบอกว่านะคะเดี๋ยวจะให้กลุ่มสองนะคะสองคนในการนำเสนอในการเป็นตัวแทนนำเสนอก่อนนะคือการนำเสนอแต่ละครั้งเนี่ยจะไม่ซ้ำกันแหละนะคะถึงรอบหน้าเนี่ยนะคะการอภิปรายก็จะเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆเนาะใครที่เคยนำเสนอหรือว่าเคยอภิปรายไปแล้วรอบนี้ก็จะผ่านเลยนะคะรอบหน้าก็จะเป็นเพื่อนคนใหม่ นะคะกลุ่มสองนะคะขอตัวแทนสองคนในการที่จะนำเสนอเรื่องการปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ห้าด้านเศรษฐกิจนะคะว่ามีปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในหรือเพราะเหตุผลอะไรที่รัชกาลที่ห้าท่านจึงต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ มีเพื่อนบอกว่าเข้าไม่ได้ด้วยเนาะ ทำยังไงดีเอ่ยเข้าไม่ได้ เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนสัก ถึงถึงสักบ่ายสองสี่สิบละกันนะคะสักบ่ายสองสี่สิบเนาะเดี๋ยวเราจะพูดรอไปเรื่อยๆนะคะ ถ้านักเรียนได้ไปศึกษาดูนะคะนักเรียนจะเห็นเลยว่านะคะด้านการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีเยอะมากเลยในสมัยรัชกาลที่ห้าถือว่าเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยนะคะฝรั่งต่างชาติเข้ามาค่อนข้างมากรวมไปถึงนะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยรอบๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในในประเทศที่ควรจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะด้วยสถานการณ์ต่างๆทั้งภายในประเทศเราเองแล้วก็ภายนอกประเทศเราเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ช่วงนั้นคือช่วงของการเปลี่ยนผ่านในการตัดสินใจเรื่องของการพัฒนาพัฒนาจากจุดที่เราเคยค่อยๆขยับไปเนี่ยบางครั้งนะคะก็เกิดการพัฒนาที่ก้าวข้ามกระโดดเปลี่ยนแปลงในมุมไปในมุมกลับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศเรามาก่อนเราเราก็อาจจะเคยเห็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เพื่อนบอกว่าเข้าไม่ได้สองคนไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวขออีเมล invite meeting ไอ ดี อ้าว ไอ ดี ส่งให้แล้วลูก ไอ ดี สักครู่นะ กลุ่มสองมาแล้วกลุ่มสามมาหรือยังคะกลุ่มสาม กลุ่มสามมาหรือยัง เดี๋ยวระหว่างที่รอครูก็จะพยายามเชิญเพื่อนให้ได้มากที่สุด แต่วันนั้นเราก็เข้ากันได้เยอะอยู่นะวันวันที่ครูพูดคุยกับเราครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็เข้าได้เยอะอยู่นะนะคะก็เดี๋ยวเราคุยกันไปเนาะคุยกันรอเพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีครูแอนนะคะครูพาลวีมาแล้ว สมาชิกของเรา คนที่เข้ามาแล้วลูกคนที่เข้ามาแล้วรายงานตัวนะคะอย่าลืมชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ที่ห้องแชทได้เลยนะคะ กลุ่มสามมาหรือยังคะกลุ่มสามกลุ่มสามขอเสียงหน่อยแล้ว กลุ่มสามสมาชิกกลุ่มสามมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะกลุ่มสี่มาหรือยังคะ กลุ่มสี่มาหรือยัง กลุ่มสี่ค่ะ กลุ่มสี่ยังเงียบแสดงว่ากลุ่มสี่ยังเข้าไม่ได้ใช่ไหมอ่าทีนี้ใครที่ติดต่อเพื่อนได้นะคะ ใครที่ติดต่อเพื่อนได้ ตอนนี้เราต้องติดต่อเราอีกสองนาทีนะคะไม่อีกสองนาทีเริ่มเลยนะ อีกสองนาทีนะให้เวลาอีกสองนาทีเดี๋ยวเริ่มกันเลย เนื่องจากว่า Zoom เนี่ยมันจำกัดเวลามันแค่สี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะที่ครูมดให้พวกเราไปไปเรียนรู้เนี่ยในห้องเรียนกลับด้านเนาะอย่างที่บอกพวกเราไปแล้วเนี่ยว่ามันเป็นวิธีการประหยัดเวลามากที่สุดเวลาที่เรามาเจอกันเราก็จะได้พูดคุยกันนะคะระหว่างนี้นะนะคะครูมดอัดวิดีโอตั้งแต่ต้นเนาะเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะส่งวิดีโอให้กับพวกเราในห้องแชทเนาะให้พวกเราไปติดตามดูนะคะแล้วก็ในชั่วโมงหน้าๆต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะใน ในในวิธีการหรือว่าในในช่องทางอื่นๆเนาะลองดู <laughs> แล้วปกติพวกเราเข้าซูมกันยังไง <laughs> สิบสี่คนอ่ะ
เรียนผ่านมีตค่ะ
อ๋อเรียนผ่านมีตเรียนผ่านมีตไม่ได้เรียนผ่านซูมเนาะผ่านมีตมันจะใช้ใช้อีเมลโรงเรียนเออโอเคง่ายแต่ทีนี้มีตไม่แน่ใจโปรแกรมการอัดบันทึกเนี่ย เขาจะมีการบันทึกเหมือนซูมไหมเพราะว่าที่ครูใช้ซูมเพราะว่ามันมีโปรแกรมที่บันทึกในตัวเนาะมันจะสะดวก นะคะแต่นี่โอเคไม่เป็นไรนะคะสมาชิกที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราติดตามเราติดตามใน ในในลิงก์เนาะเดี๋ยวในลิงก์เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะหลังจากที่เราจบตรงนี้กันนะคะยินดีต้อนรับทั้งสิบห้าคนนะคะเกือบครบแล้วสู้ๆเกือบครบแล้วสมาชิกกลุ่มสองค่ะอย่างที่เราคุยกันไว้ลูกว่าขอตัวแทนสองคนในการมานำเสนอนะคะเรื่องการปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่ห้า ด้านเศรษฐกิจที่เราเนี่ยเตรียมข้อมูลมาระหว่างนี้ขอเปิดกล้องนะลูกเนาะให้เพื่อนเห็นหน้าเห็นตาด้วยนะคะกลุ่มสองค่ะขอตัวแทนเลยค่ะ กลุ่มสองเริ่มได้เลยนะคะ เปิดไมค์เปิดกล้องแล้วเริ่มได้เลยนะคะ ตัวแทนคนแรกลูกเริ่มได้เลยค่ะ กลุ่มสองกลุ่มสองใครเป็นคนนำเสนอคนแรกลูก สามารถเริ่มได้เลยนะ
แป๊บ แป๊บนึงนะคะครูขออนุญาต
โอเคได้ค่ะได้ได้โอเคเดี๋ยวรอระบบไมค์เนาะระบบไมค์ระบบกล้อง และขอตัวแทนนะคะอีกกลุ่มละหนึ่งคนเนาะสามกลุ่มที่เหลือนะคะเดี๋ยวรอเตรียมอภิปรายนะคะเดี๋ยวครูจะมอบหัวข้อให้หลังจากที่เพื่อนนะคะหลังจากที่เพื่อนเนี่ยนำเสนอเสร็จนะคะ
เอาเลยไหมคะครู
เริ่มได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งการปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เราปฏิรูปเพื่อป้องกันการคุกคามจากมหาอำนาจในชาติตะวันตกค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจในสมัยรห้านะคะ ซึ่งมีปัญหามาจากการคลังที่ล้าสมัยค่ะที่รห้าได้ทรงประสบในตอนเสด็จขึ้นครองราชย์ เพราะว่าไม่สนองตอบต่อนโยบายปฏิรูปแผ่นดินในทุกๆด้าน เนื่องจากว่าระบบการคลังเดิมขาดประสิทธิภาพค่ะ ก็เลยมีการปฏิรูปดังนี้ค่ะ หนึ่งคือการปฏิรูปการคลังค่ะ เพราะว่าระบบการคลังเดิมไม่สามารถตรวจสอบและควบคุมการจัดเก็บรายได้และรายจ่ายได้ค่ะ ดังนั้นจึงมีการเปลี่ยนระบบการคลังใหม่ โดยจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้น เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมการเก็บรายได้ภาษี หรือรวบรวมเงินจากที่ต่างๆ มาไว้ที่หอรัษฎากรพิพัฒน์ค่ะ ซึ่งต่อมาได้ยกขึ้นเป็นกระทรวงมหาสมบัติค่ะ ให้พรบสำหรับหอรัษฎากรพิพัฒน์โดยวางหลักเกณฑ์การเรียกเก็บ ภาษีอากรให้ตามสมัย ขอขออภัยค่ะ ให้ทันสมัยตามแบบสากล ทรงปรับปรุงระบบภาษีอากรแบบใหม่ โดยการจัดตั้งข้าหลวงกรมคลังไปประจำทุกๆมณฑลเพื่อทำหน้าที่เก็บภาษีจากราษฎรโดยตรง แล้วจึงรวบรวมส่งไปยังกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ได้มีและได้มีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินครั้งแรกในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยให้มีการแยก พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ออกจากรายได้ของแผ่นดิน ตั้งพระคลังข้างที่ขึ้นเพื่อดูแลทรัพย์สินส่วนพระองค์ค่ะ
โอเคค่ะ ยอดเยี่ยมมากนะคะสำหรับการนำเสนอนะคะ เกือบจะครอบคลุมแล้วค่ะ เดี๋ยวขออีกสักนิดนึงนะคะ คนที่สองลูกของกลุ่มที่สองพร้อมไหมคะ เพิ่มเติมในส่วนที่เพื่อนยังไม่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่เนาะนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะนอกจากที่เพื่อนได้อภิปรายไปข้างต้นแล้วนะคะ ก็ยังมีการปฏิรูประบบเงินตราด้วยค่ะ เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยตอนที่รห้าปกครองอยู่นะคะ เอ่อการค้าเนี่ยเริ่มมีการขยายตัวแล้วก็รห้าได้เห็นว่า ระบบเงินตราเนี่ยของไทยมันเก่าแก่แล้วอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้มานานแล้วก็เลยได้มีการปฏิรูปเงินตราขึ้นมา ดังนี้นะคะ โดยในพศสองสี่สองสองได้โปรดเกล้านะคะ ให้สร้างหน่วยเงินที่มีชื่อเรียกว่าสตางค์ขึ้นมาค่ะ โดยตอนนั้นนะคะ สตางค์ก็ยังใช้ควบคู่กับ เอ่อเงินซีกเงินเสี้ยวเงินอัดอยู่ค่ะ และต่อมาในปลายรัชกาล รัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ให้ยกเลิกการใช้เงิน เงินเฟื้อง เงินซีก เงินเสี้ยว เงินอัด แล้วก็โสรถไปค่ะ และต่อมาในพศ สองสี่สี่ห้าได้โปรดเกล้าให้ตาพระราชทานธนบัตรรศหนึ่งสองหนึ่งขึ้นมา และจัดตั้งกรมธนบัตรขึ้นเพื่อทำหน้าที่ในการออกแบบธนบัตรให้มีมาตรฐานแล้วก็คุณภาพค่ะ โดยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยได้ทรงดำริให้จัดตั้งธนาคารขึ้นมา ในตอนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าบุ๊คคลับค่ะ ตอนนั้นก็ยังมีการเปิดใช้แล้วก็พัฒนา ใช้ภายในประเทศอะค่ะว่ามีผลมีผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนั้นก็ประชาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะไว้ใจในการจัดการและบริหารของบุ๊คคลับค่ะ และต่อมาเมื่อมีการใช้ชื่อบุ๊คคลับมาเรื่อยๆก็เปลี่ยนชื่อเป็น เปลี่ยนชื่อเป็นแบงก์สยามกัมมาจลนะคะ โดยมีนโยบายเหมือนกับธนาคารต่างประเทศ ซึ่งนับเป็นธนาคารแห่งแรกของไทยค่ะ ที่ใช้เงินทุนของคนไทยสร้างขึ้นมา แล้วก็เมื่อมีการใช้ธนาคารนี้มาเรื่อยๆ จนปัจจุบันนะคะ มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดที่เรารู้จักกันในปัจจุบันค่ะ
โอเค ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นเพื่อนต่างกลุ่มกันบ้างนะคะ ว่าเพื่อนเราไปศึกษามาเหมือนกันนะคะ แต่ข้อมูลจะมีอะไรที่เพิ่มเติมไหมขอกลุ่มที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งขอตัวแทนหนึ่งคนลูกลองวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เพื่อนพูดเนี่ยนะคะ เรามีอะไรจะเสริมเพิ่มเติม หรือว่าเรามีข้อมูลที่แปลกใหม่ สามารถอธิบายวิเคราะห์ได้เลยลูกเชิญค่ะ กลุ่มที่หนึ่งอยู่ไหมคะ เปิดไมค์ได้ลูกกลุ่มที่หนึ่งเปิดไมค์ก่อนค่ะ
ลืมเปิดค่ะโอเคค่ะ
<laughs> โอเค
พูดพูดเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
ก็คือการปฏิรูปบ้านเมืองสมัยรัชกาลที่ห้า สาเหตุสำคัญในการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะคือปรับปรุงประเทศให้เจริญก้าวหน้าเพื่อป้องกันการคุกคาม ของประเทศมหาอำนาจตะวันตกค่ะสองก็คือการปกครองแบบเก่าอำนาจการปกครองบ้านเมืองตกอยู่ในตกอยู่กับขุนนางถ้าปฏิรูปการปกครองใหม่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ มีพระราชอำนาจมากขึ้นนะคะ
โอ้ค่ะโอเคครอบคลุมเลยนะคะมีทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกเนาะนะคะว่าเหตุผลอะไรนะคะที่เราเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงว่า ทำไมรัชกาลที่ห้าจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเนาะกลุ่มที่สามค่ะกลุ่มที่สามหลังจากที่เพื่อนนำเสนอไปแล้วถ้าเราจะให้คะแนนเพื่อนเราคิดว่าเพื่อนควรจะได้กี่คะแนนแล้วเพราะเหตุผลอะไรคะ
คะแนนมันเต็มเท่าไหร่คะ
คะแนนเต็มสิบเลยค่ะ
หนูรู้สึก หนูให้เก้าจุดห้าค่ะ
อ๋อโอเค
หนูรู้สึกว่าการนำเสนอมันครอบคลุมค่ะแล้วก็ใช้การพูดที่มันชัดเจนชัดถ้อยชัดคำแล้วก็สามารถอธิบายให้เรารู้สึกว่า เราสามารถเข้าใจได้ได้ง่ายที่เราไม่จำเป็นต้องไปอ่านหนังสือเยอะขนาดนั้นแค่สรุปมาให้เรา เออเขาเรียกอะไรอะเข้าใจแบบสั้นๆย่อๆได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะให้ เก้าจุดห้า เนาะอาจจะมีเสียงบางช่วงใช่ไหมลูกที่อาจจะแผ่วๆเบาๆเนาะก็เลยจะอาจจะหักคะแนนช่วงนี้เหมือนครูหรือเปล่า <laughs> นะแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะตรงนี้ถือว่าเกือบเต็มเลยแหละ เก้าจุดห้า นะคะถือเป็นอะไรที่ดีมากเหมือนเพื่อนๆบอกว่าเป็นการสรุปที่รวบรัดแล้วก็เข้าใจได้ง่ายกลุ่มที่สี่ค่ะกลุ่มที่สี่ลูกสมาชิกอยู่ไหมคะขอหนึ่งคนนะกลุ่มที่สี่คิดว่าสิ่งไหนที่นะคะการนำเสนอหรือว่าการอภิปรายในครั้งหน้าเนี่ยควรที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ควรจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเออ กลุ่มที่สี่อยู่ไหมลูกฮัลโหลฮัลโหล โอเคไม่เป็นไรนะคะเพราะตอนนี้สมาชิกของเราเนาะยังขาดสมาชิกอีกประมาณห้าคนนะคะที่ไม่ได้เข้านะคะ สำหรับตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูจะสรุปเนาะสรุปด้วยภาพวิดีโอที่พวกเราได้ไปศึกษาล่วงหน้ามาแล้วนะคะเพื่อให้พวกเราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจตรงกันเนาะว่าเพราะเหตุผลอะไรนะคะปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกที่รัชกาลที่ห้าท่านเนี่ยได้นะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนะคะ ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้แหละคิดว่าเหมาะสมเหตุสมผลหรือไม่เพราะว่าอย่างไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันนะคะสรุปจากคลิปวิดีโอนี้เลยนะ ได้ยินเสียงไหมลูก
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประเทศไทยเริ่มต้นพัฒนาทางเศรษฐกิจขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะเป็นผลมาจากการติดต่อกับต่างประเทศอย่างกว้างขวาง โดยปัจจัยที่เป็นแรงผลักดันให้มีการปฏิรูปทางเศรษฐกิจมีดังต่อไปนี้ มีการปรับตัวเข้าสู่ความทันสมัยตามแบบตะวันตก เพื่อให้รอดพ้นจากการคุกคามของชาติมหาอำนาจตะวันตกนั้นจำเป็นต้องอาศัยเงินทุนเป็นจำนวนมหาศาล มิฉะนั้นการปฏิรูปจะดำเนินต่อไปไม่ได้ ดังนั้นการปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อให้รัฐมีรายได้เพียงพอต่อการปฏิรูปแผ่นดินครั้งใหญ่ จึงมีความเป็นอย่างยิ่ง ด้วยปัญหาการคลังที่ล้าสมัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประสบอยู่ในขณะเสด็จขึ้นครองราชย์จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็ว เพราะไม่สนองตอบต่อนโยบายปฏิรูปแผ่นดินในทุกๆด้าน รัฐมีรายได้ไม่เพียงพอ เนื่องจากระบบการคลังขาดประสิทธิภาพรายได้ของรัฐมีทางรั่วไหลมาก ด้วยเหตุนี้จึงทรงปฏิรูปเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน มีการจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์โดยมุ่งหมายจะให้เป็นสถานที่เก็บรวบรวมพระราชทรัพย์ ซึ่งขึ้นอยู่ตามท้องพระคลัง จึงเป็นก้าวแรกของการปฏิรูปทางด้านการคลัง เพราะเป็นการเริ่มต้นรวมงานการเก็บภาษีอากรมาไว้ที่หอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อให้เก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนวางระบบป้องกันการทุจริตของเจ้าพนักงาน เงินภาษีอากรทั้งหมดจะต้องถูกส่งไปเก็บไว้ในท้องพระคลังทั้งหมด ก่อนที่จะแจกจ่ายให้กรมกองต่างๆ ใช้ในกิจการของตน มีการประกาศใช้พรบกรมพระคลังมหาสมบัติ โดยจุดมุ่งหมายเพื่อจัดระเบียบราชการในกรมพระคลังมหาสมบัติให้รัดกุมยิ่งขึ้น โดยกำหนดวิธีการส่งเงิน รับเงิน ตรวจเงิน และการจัดลำดับตำแหน่งข้าราชการ รับผิดชอบงานในระดับต่างๆ ตลอดจนกำหนดระเบียบปฏิบัติของเจ้าภาษีนายอากร และผู้เกี่ยวข้องในการส่งเงินต่อพระคลังมหาสมบัติ การจัดระเบียบการคลังและจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ ได้มีการแยกรายจ่ายส่วนพระองค์ออกจากรายจ่ายของแผ่นดิน หรือรายจ่ายเพื่อสาธารณะ และในพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีการแยกพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ออกจากทรัพย์สินของแผ่นดิน แล้วมอบให้พระคลังข้างที่เป็นฝ่ายบริหารพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ต่อไป และโปรดให้จัดระเบียบการจัดทำงบประมาณขึ้น จึงได้โปรดเกล้าให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ เพราะแต่เดิมไม่มีการจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายล่วงหน้า และต่อมาโปรดเกล้าให้จัดระเบียบการจัดทำงบประมาณขึ้น เพื่อเป็นหลักในการจัดสรรเงินให้แก่กระทรวงต่างๆ ให้เป็นสัดส่วนกัน การจัดระเบียบการจัดทำงบประมาณดังกล่าวทำให้รัฐบาลสามารถจัดพิมพ์งบประมาณรายรับรายจ่ายแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีการปฏิรูประบบเงินตรา ทรงเห็นความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงระบบเงินตราให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ทันสมัย ดังเช่นที่ประเทศตะวันตกปฏิบัติกันอยู่ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการซื้อขายยิ่งขึ้น โปรดเกล้าให้สร้างหน่วยเงินที่เรียกว่าสตางค์และจัดตั้งกรมธนบัตรเพื่อทำหน้าที่ในการออกธนบัตรให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยทรงดำริที่จะจัดตั้งธนาคารของคนไทยเพื่อสนับสนุนการค้าและเศรษฐกิจของคนไทยให้ก้าวหน้าทัดเทียมกับชาวต่างประเทศ จึงได้ทรงเริ่มต้นด้วยการจัดตั้งบุคลับ บุ๊คคลับ และทดลองดำเนินกิจการภายในประเทศเท่านั้น ต่อมาเมื่อกิจการดำเนินไปด้วยดี และได้รับความเชื่อถือจากประชาชน จึงได้เปลี่ยนจากบุคลับมาเป็นแบงค์ใช้ชื่อว่าแบงค์สยามกัมมาจล มีนโยบายเช่นเดียวกับธนาคารต่างประเทศ นับเป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศที่ตั้งขึ้นมาด้วยเงินทุนของคนไทย ต่อมาธนาคารได้เปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะคลิปวิดีโอตรงนี้ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่ว่าถือว่าครอบคลุมนะคะ ครอบคลุมเหมือนกับที่เพื่อนได้อธิบายนำเสนอทำให้เข้าใจง่ายเนาะตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติม สามารถที่จะเข้าไปค้นหานะคะ ข้อมูลตามลิงก์ที่ครูส่งให้ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจะคุยกันนอกรอบเนาะในห้องสี่ทับสิบสอง by ครูมดนะคะ ในห้องแชทตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งว่าสัปดาห์หน้าชั่วโมงหน้านะคะ กลุ่มไหนนะคะที่จะได้มาเป็นกลุ่มนำเสนอและกลุ่มที่เหลือนะคะ จะต้องมาอภิปรายเพื่อนๆเหมือนในวันนี้ ถือว่านี่เป็นน้ำจิ้มเนาะตัวอย่างนะคะสำหรับวันนี้รู้สึกว่าพวกเราเต็มที่มากเลย แล้วก็ชื่นชมนะคะ ชื่นชมสำหรับการเตรียมตัว ชื่นชมสำหรับการที่พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองมาถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเราก็จะยังไม่สามารถเปิดโรงเรียนได้เนาะแต่การศึกษาของพวกเราเนี่ยถือว่าไม่ได้ drop ลงเลยนะคะ ขอชื่นชมมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้มีใครสงสัยหรืออยากซักถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ตอนนี้เลยลูก นับถอยหลังไหมไม่มีกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเนาะเหมือนเขาไลฟ์สด <laughs> นะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะนะคะถ้ามีข้อมูลจะสอบถามเพิ่มเติมครูมดยินดีตลอดเวลานะคะเพราะว่าตอนนี้เราติดต่อกันออนไลน์เนาะไม่มีจำกัดระยะเวลานะคะสี่ทุ่มห้าทุ่มแชทมาได้เลยถ้ายังไม่หลับนะนะคะก็เดี๋ยวส่งคำถามมานะคะพูดคุยกันในเฟซนะคะในกลุ่มเฟซที่เรามีนะคะหรือว่าจะพูดคุยกันในแชทก็ได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพวกเรามากๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ